No perk โชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวนะ donate มาบอกว่าให้ no perk หน่อยครับ ขอบคุณดาวยี่สิบดวงนะ เดี๋ยว no perk ให้ดูเลย น้องเบล donate มา ยี่สิบดาว แล้วบอกให้ no perk นะ จะง่ายอะไรขนาดนี้
ล็อกเครื่อง
Nurse
เนิร์ด
แล้วจะเอาจังหวะไหนไปหลบ Nurse วะเนี่ย
สวัสดีครับพี่วาครับสวัสดีครับ
มีเครื่องอยู่ตรงเอ่อรถรถแดงพี่ที่ไม่ล็อก
ขาดหนึ่งขาดหนึ่งว่ะ
รีบให้มาจองคิวให้หน่อยมันกำลังมา
โอ้มีงี้ด้วยว่ะ
จองคิว
จบคิว
ไม่ได้เล่น
กุญแจม่วงครับผม
เอ๊ะเรามาได้เอ้ย เปิดเลยได้ไหม
กุญแจอยู่ในอยู่ในหีบนะยังไม่ได้ออกนะ
ไหนๆขอถือได้ไหม
อยู่ไกลจังเลย
อยู่ในอยู่ อยู่ในหีบตรงมุมแบบตรงประตูอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยเอา
ทิ้งไว้กันแหละ
เสียใจด้วยนะเบล
น้องล้มแน่เลยอ่ะน้องจูไม่ค่อยเป็นอ่ะตัวเนี้ย
ล็อกเครื่องยังไม่ได้ปั่นเลย
มีล็อกมันล็อกเครื่องเลยเออมันล็อกเครื่องอยู่แล้วก็เอาเฮดรูมมาด้วยอือหือเจ็บจี๊ดเลย
ปั่นแล้วปั่นสอง
ยากจัง
เฮ้ยมีพิสูจน์ต้นแป๊บเดียว ไล่ต่อ
เฮ้ยพี่มาไงๆแล้ว
สเนปว่ะไล่ต่อ ครบไปครบไป
ผมได้เครื่องเดียวเครื่องนึงเองอ่ะ โอ้ยเผาใกล้
ไม่มาไม่มา
อย่าปั่นแตกนะ ไม่มาไม่มาบาร์บีคิว โอ้โห แล้วมาแบบมาติดจังหวะตอนที่ตอนถึงหลังพอดี กลับ
ๆเฮ้ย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 
ไม่เห็นเหรอ ปั่นต่อ
เฮ้ยยังนั่งอยู่อีกเหรอ
อยู่ใจต้องนิ่งสิวะโท
ตะคริวกินขาใช่ไหม
อุ้ยล้มแล้วน้อง
อยู่เลยอยู่เลยไม่อยากตาย
ปั่นตัวได้ปั่นจนตะคริว ปั่นตัวตะคริวกินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอาปอกพยาบาลไป
สวย อีอี
เฮ้ยทำไมต้องซ้ำอ่ะ
ฮัทไปไหนต่อ ว่ามา
นั่นน่ะเดี๋ยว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  มันเดี๋ยวครบเพื่อน
ออกมารถแดงรถแดงรถแดงฝั่งตรงข้ามรถแดงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครบเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนดีครบอยู่
มีเครื่อง
กลับมาแล้วพี่
ไม่เห็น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 
<laughs> ยากจัง
รุนยังอยู่ ขอบคุณไลค์ครับน้องนาย
อยู่ใกล้
แฮกรูน
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เขาจะ เขาจะผมมาทำไมอ่ะ
โอ้ยเน็ต
ไม่มีครับมีมีบาร์บีคิว
โอ้ยช่วยอย่างไว
เพื่อ
สวยได้เครื่องนึง โอเค
เออ
นี่ผมเจอละแฮกรูน รถแดง
มีเครื่องโซนปะเนี่ย
ไม่โซนไม่โซนไม่โซน
นี่นะเครื่องนี้ถ้าอีกเครื่องนึงอะโซนเนี่ย
ปัดตอนนี้มันตอนนี้สองเครื่องติดกันอยู่อะ
มาแล้วเจอแล้ว
เอ๋ เฮกรูไปแล้วหนึ่ง
โหตีแต่ยังวิ่งมาไม่ถึง
เพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยแล้ว
โอเค
ไปแล้วโว้ย อะไรเพื่อนฮิวฮิวเลยฮิวเลย ปิดฟาดปิดฟาด แล้วหมูปั่นสาม
อุ้ยมา
อยู่อยู่อยู่เมนูอยู่เมนูไล่พี่นิวอยู่
เฮ้ย
เอาตกใจหมดเลย
โอ้โหบิงแบบนี้ บิงระดับโลก
ตีวงนิดนึง
เฮ้ยกลับไปกลับไปกลับไป
ไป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 
มีแทงหลังมีแทงหลัง
แย่ โดนอีกแล้ว มันไล่แล้วมันไล่แล้วมันไส้บอกมันไส้เหลือเกินในคนนี้ เอาบิงเลยไปแล้วครับพี่น้องสบายแล้วไปแล้วโว้ย บอกเลยมันตามผมไม่ลดละแน่ๆมาไหม มาอยู่เว้ยเอาอยู่เว้ยมันเอาอยู่เว้ยมันมาอยู่เว้ย โอเคหลุดละ
เฮ้ยมา
อยู่ไม้วัวปะมีใครอยู่ไม้วัวไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่เขาตามเพื่อนอะ
ตามเพื่อนตามเพื่อน
ตามไฮ
นี่ยะ เฮ้ยเดี๋ยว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 มาทางเดียวกันทำ
อยู่หน่อย
ทำไม
สวย อะไรอะมา เห็นปะไม่เห็นไม่เห็น กุญแจอยู่ใครอะถือยัง
ไม่ได้เอามาเลย
กล่องมุมแมปบอตรงไหนวะ ฮาร์ดนับไปหน่อยดิ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วอะ จริงๆจริงผมผมไม่เห็นกุญแจแล้วอะ
เอ้าเพื่อนเอาไปเปล่า
สงสัยเพื่อนเราไป โอ้อยู่นี่โอ้อยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
ผมปั่นตรงกลางข้างข้ามบ้านฟ้าเลยอ่ะ
โอเคโอเคปั่นเลยมันอยู่
เนี่ยเครื่อง
โอ้โหไปไม่ทันนอนไม้นอนไม้นอนไม้ มีลูกเองมีลูกเอง
หลอกไอ้แกะลูกเอก
<laughs>
อุ้ย
มาไล่ผมต่อเลยเนี่ย
ได้ได้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วฉีกไปฉีกไป
ผมมาผมมาผมมาแล้ว
บิงไม่คมนะจ๊ะ
ผมว่าไม่ใช่นะ
<laughs>
ผมว่าเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ
แต่บางทีก็บิงบางทีแต่บางทีก็บิงเลยไปแบบ
ตายยากบอกแล้วพี่ตายยากเบลพี่ตายยาก มาว่ะมาว่ะ
ทาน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 พี่
เอาไหมตันมันตันมันดักตันมัน
นี่ไง ใคร มีคนมีคนเอากุญแจไปจริงด้วยเจอแล้วจริงด้วยเดี๋ยวก่อนลื้อก่อนลื้อก่อนลื้ออีกรอบ
ตันมัน สวย ร้อนละร้อนละ killer ร้อนแล้ว
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้วแปดสิบแล้วใจเย็น
ทานเลยพี่
เสร็จแล้ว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 
อุ้ยทำไมรู้วะ
เพื่อน เพื่อนเอากุญแจไป
บล็อกให้พี่เหรอสวย
ไม่ใช่พี่ผมจะแอบ
ไม่ใช่
ผมจะแอบนะ
บูลลี่เกิน
ยังโดนอีกเหรอ
บูลลี่เกินไป
แห่แห่แล้วไปเลยบล็อกหนึ่ง
อุ้ย
ไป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 
ทะลุอยู่ทางนี้ตรงไป
ใครเอาใครไปไหนวนไปไหนเนี่ยงงแล้วเอา
เพราะว่าผมเนี่ย
พี่ต้องรอดนะเพื่อยี่สิบดาวพี่ต้องรอด อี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 อ๋อ ไงยี่สิบดาว
ไม่ได้ ไม่ได้
บอกแล้วได้ได้ดาวพี่ทำได้หมดอะ
ประเด็นคืออ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไง
พี่ออกไปเลยพี่ออกไปกันเลย
หลุมอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
โน no perk แล้ว rank หนึ่ง
เจอหลุมยังเจอหลุมยัง
หึ
อุ้ยเขาเป็นไอ้นี่ด้วยสตรีมเมอร์ด้วย
เดี๋ยว
ผ่านละ
มันจะแดงไม่ต้องกลัว
ประเด็นคือหลุมอยู่ไหน
น้องนินจะแดง
หลุมอยู่ไหนไงทีเนี้ย
เบลบอกแม่ได้ได้ออกได้ เฮ้ยไปหาท่อไปหาท่อท่อเกิดแล้วไปหาท่อ
พี่ไปหาตอนไหนตอนนี้ เฮ้ย
สวย
อะไรจะกระโดดขนาดนั้นอะไรจะกดดันขนาดนี้
เขาเป็นเพื่อนกับสเตนารอสด้วย ไหนแน่
ว้าละละเสียดายไม่ตาย
เปิร์กความหวาด
ว่า
เฉยเลยอิอิ
กลัวเอ่อติดเชื้อผมจะสู้เปิร์กไม่อยู่ดิสคอร์ด
ว่าเสียดายไม่ตายเฉยเลยอี อู้ได้แปดสิบดวงขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องเบล เห็นไหมล่ะเพื่อเงินนะที่ทำได้